11 มังกร คือสิ่งมีชีวิตที่ใกล้เคียงกับตัวตนผู้สร้างมากที่สุด พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทั้งหายากและสูงส่ง เพราะงั้นการที่ตัวตนที่ด้อยกว่าอย่างมนุษย์จะเข้าใกล้มันได้นั้นถือเป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่ง รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆที่ได้ร่วมเดินทางกับสิ่งมีชีวิตที่ทรงอำนาจและสูงส่งแบบนี้ แต่จะว่าไปแล้วทำไมเราถึงต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยล่ะ ทำไมถึงได้มาบินวนอยู่ผู้คนที่เราไม่อยากแบบนี้ ไซอัน ไม่อยากจะเชื่อเลย นั่นมันมังกรไม่ใช่เหรอ วิลเลียมทำไมลูกชายของเจ้าอยู่ถึงได้ขึ้นไปอยู่บนหลังมังกรแบบนั้น ทำไมยังมัวแต่ยืนเฉยล่ะ นี่เจ้าไม่คิดจะไปช่วยลูกชายของเจ้าจริงๆเหรอ โถ่เว้ย เราก็แค่อยากจะดื่มเลือดมันก็เท่านั้นเอง ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น นั่นมันมังกรปีศาจไม่ใช่เหรอ จงไปจับมังกรตัวนั้นมาซะสิ จงกัดพวกมัน จงกินพวกมันให้หมดซะ ไสหัวไปซะไอ้พวกปีศาจโสโครก ฉันไม่อยากจะมาเสียเวลากับพวกแกหรอกนะ ดาบสายหมอกพายุโหมกระหน่ำ มังกรตัวนั้นยังโตไม่เต็มทีด้วย ดูจากขนาดของมันก็รู้แล้ว เอ๊ะ แต่ทำไมถึงได้ใช้ของแบบนั้นได้ล่ะ นี่จะทำกันรุนแรงเกินไปแล้วนะ กล้าดียังไงถึงได้มาพ่นน้ำลายใส่หน้าตั้งแต่เจอกันครั้งแรกแบบนี้ล่ะ ดีละ เจ้าอยากงั้น ฉันขอเอาดาบฟันใส่ แกคืนก็แล้วกัน ว้าว กระบวน ทำลายดาบ ลายราม แปรกลีบ บุปผาเชือดเฉือน ปวด ชะมัด นึกว่าปวดไหล่ชะมัดนึกว่าตัวเอง จะล้มมังกรไม่ได้ซะอีก เอาละได้เวลาตัดสินแล้ว ฉันไม่มีทาง หลงกลเดิม เป็นที่สองหรอก เฮ้ย ไอ้เจ้า กิ้งก่าบ้านั่น มันหนีไปแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่ปล่อยให้ แกหนีไปหรอก ดูเหมือนว่า เราจะใช้ ดวงทั้งหมด ไปกับการเกาะมังกร ตัวนี้ซะแล้วสิ อะละ ถ้างั้นต่อไป เราจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงดี เจ้าเป็นอะไรไป ทำไมถึง ไม่คิดจะทำอะไรสักอย่างเลยล่ะ เธอหมายความว่ายังไง นี่เธอเห็นผู้คน ที่อยู่ด้านล่างพวกนั้น พวกเรางั้นเหรอ แล้วมันยังไงล่ะ ถ้าเจ้าไม่คิดจะเรียก ใช้งานข้า แล้วก็อย่างน้อยเจ้าก็ควรจะ คิดหาวิธี ทำอะไร สักอย่าง ไซ นี่เธอจะให้ฉัน ใช้ดาบปีศาจในขณะที่คนพวกนั้นกำลังมองมาอยู่ที่ เนี่ยนะ ถ้าพวก เขาเห็นแล้วก็มีหวังฉันได้ ถูกย่างสดเดี๋ยวนี้ นั่นแน่ ถ้างั้นแล้วเจ้าจะทำ ยังไงล่ะ คิดจะเกาะ ขามังกรตัวนี้ไปตลอดหรือไงฮะ โอ้ย ก็กำลัง อยู่นี่ไง นั่นมันเวทระดับ8ดาวขั้นสูงไม่ใช่เหรอ นี่ท่านพ่อคิดจะใช้กระบวน ท่าลับ วิชาดาบแห่งสวรรค์ ทั้งๆที่รู้ว่าลูกของตัวเองยัง ห้อยต่องแต่ง อยู่บนขามังกรจริงๆเหรอ แบบนั้นฉันก็โดนลูกหลงไปด้วยนะสิ ช่างทำตัวสม กับฉายาผู้พิทักษ์ทวีปจริงๆเลย ครับท่านพ่อ โอ้ใช่แล้วทำไม ได้ดีมาก เจ้ามังกร ทำได้ดีมากเจ้ามังกร หลบต่อไป แบบนั้นแหละ ฉันคิดว่าครั้งนี้แกไม่น่าหลบได้แล้วล่ะ กาฮ่า บ้าเอ๋ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะพลาดโอกาสในการ กินมื้อเด็ดแบบนี้ นี่เจ้ามัวทำบ้าอะไรอยู่นะรีบ บินซะเดี๋ยวก็ได้ ร่วงลงไปคุยกับ รากมะม่วงหรอก ไม่อะถ้าหากฉันใช้วิชาดาบสายหมอกไปฉันก็จับไปเผา ทั้งเป็นเหมือนเดิม แล้วแกจะปล่อยให้ตัวเองตายไปทั้งอย่างนี้หรือยังไงฮะ ไม่รู้สิบางที นี้ฉันอาจจะ หยุดคิด ทุกอย่างไปแล้วก็ได้ ฮะ เดี๋ยวสิฉันคิดว่ายังพอมีทางอยู่นะ เจ้านาย นี่เจ้าคงจะไม่ได้ จะพุ่งลงไป จริงๆหรอก ใช่ไหม เดี๋ยวนี่สิ เจ้าคิด จะพุ่งลงไปในลำธาร ลสภานั่นจริงๆหรอ แล้วคิดว่าฉันมีทางเลือกอื่นหรือไง ไม่นะ ทำไมมังกรปีศาจถึงได้ มาบินอยู่แถวนี้ล่ะ ช่างเป็นภาพที่เห็นได้ยากจริงๆ น้อยๆครับ ดูเหมือนว่าเจ้ามังกรตัวนั้น น่าจะหลงทางและ กำลังเผชิญกับ ปัญหาอะไรบางอย่าง อยู่ นะครับ ดังนั้นก็แสดงว่ามีสัตว์ ปีศาจแข็งแรงพามันมาที่นี่นะสิ ไม่ครับสิ่ง สิ่งมีชีวิตที่เกาะ คนนั้นมาที่นี่คือมันครับ มนุษย์ อย่ามาพูดบ้าๆที่นั่นไม่มี ทางที่มังกรจะให้กับมนุษย์ ต้อยต่ำหรอก ฮะ มีอะไรกำลังกวนใจท่าน นั่นหรอครับ ข้าสัมผัสได้ถึงพลัง อันแปลกประหลาดจากทิศทาง นั้น ถึงมันจะแปลกประหลาดแต่ก็ คล้ายคลึงกับพลังของข้า ถ้าหากท่านสงสัยแล้วก็ท่านลองไปตรวจสอบดูก็ได้นะครับ แต่ถึงกระนั้น ก็ผมก็ขอ ท่านโปรดจง ยับยั้งชั่งใจไม่ฆ่า สิ่งมีชีวิตทุกอย่างเพียงเพราะแค่ท่านรู้สึกเบื่อก็ พอครับ เข้าใจแล้วนะ เข้าใจแล้ว ข้าสัญญาเลย จะไม่สร้างปัญหาแน่นอน ไว้เดี๋ยวข้ากลับมานะ ชีบัต สมัต เคแลนเธอยัง ไม่ตายใช่ไหม อย่าได้คิดจะมาคุยกับ ข้าเด็ดขาด ตอนนี้ข้ากำลังพยายามตัดสินใจอยู่ว่าข้าควรจะฆ่าเจ้าทั้งยังไงดี อย่าโกรธไปเลยหน่อย เลยนะ พวกเรา แค่อาบน้ำล้างตัว ก่อนกลับก็พอแล้ว โอ้ย โอ้ แล้วเจ้าคิดจะกลับยังไงล่ะ ฟังให้ดี ที่นี้น่ะคือดินแดนปีศาจ อย่าหวงไปเลย ไม่มีทางที่พวก เราจะไปเจอกับปีศาจระดับสูงอยู่แล้ว ข้ากะไว้แล้วเชียว ที่นี่จะต้องมีเรื่องน่าสนุกรอข้าอยู่ เราจำเสียงนี้ได้ เจ้า เสียงนั่น เสียงที่ถูก สลับเอา ในสมองและจิตวิญญาณของเรา เสียงที่ ไม่ว่ายังไง เราก็ไม่มีทางลืมมันได้ เจ้าคือมนุษย์ใช่ไหม ราชาปีศาจ เวคาเลีย